สาธุเด้อบาดนี้เทวดาทั้งหลาย สาธุสาธุซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชค ตายายตายายบ่นี่ให้โชคให้ลาภแล้วตายายเอ้อ จุดๆเสียงให้ขอโชคขอลาภ ตำเล่า ตำเล่าตายาย ตำเล่า ตำเล่าครับ โชคมันมา ตำเล่าวันนี้โชคหมานเด้อ ร้านค้าครับ พัฒนา เรากำลังสนทนาพาเทกันไปร้านค้า ร้านค้าร้านมีสองร้าน โอ้กินก๋วยเตี๋ยวกันโชคมันมัน นี่กระป๋องกาแฟกินไปแล้วครับ ถอยรถ เฮ้ย มาท่านปล่อยมาท่านปล่อย ท่านปล่อยรถครับ ท่านได้ปล่อย ประวัติออกแล้ว น้อง พนักงานคนว่า น้องไม่ก็ถ้า ตัวไหนวันนี้
มันไม่มีน้ำมันออกมา
เฮ้ยแต่รถกระแทกใช่ไหม ลืมบอกไปอย่างหนึ่งกล้วยหอม ที่ทำให้กระแทกอ่ะ
ตัวไหนวันนี้ตำลาวอ่ะ
จะไป
<laughs> พนักงานเพิ่นมารับงานครับ พนักงานนั่งสนทนาคนเพิ่นก็มีเบิ่ง TikTok เบิ่งหยังกันตัวพนักงาน มื้อนี้สิมีตำลาวเด้อครับมื้อนี้เด้อ ว่าสิเด่น6บ่นะมัน02บ่คือบ่91คือ11นี่ล่ะลำลาวนี่เลขหลาย มื้อนี้มีตำลาวเด้มื้อนี้ เอ้า 41 บ่ทันได้ออกอยู่
แต่เขาออกนี่เขาประกาศออกแล้วเนี่ยต่อไปเป็นเฮา
บ่ข่อยก็ว่ามัน มาฮอดเฮาแล้วนี่
นี่ล่ะเฮานี่ต่อไป
โอ้ย อีอ๋อยมาเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
ผู้ใด
อีอ๋อย
มันรถมันออกไปแล้วว่างใดเนี่ย
เด้ เดี๋ยวใส่มันเย็นก่อน สิเหมา กล่องมัน
มันไม่ได้
<laughs> ให้มันเย็นก่อนสิเหมากล่องมัน
เอาไว้แล้วกัน
<laughs> เออให้มัน
ฝากไปเอา
เอาให้มันมันมีผู้ใดเอาดอก เอาไปแจกเอาไปปล่อยลงแจกแตกเวิ้นเลยล่ะ เขาจะเอาไปไว้ใส่หยังไปกินน้ำไห้ โชคๆ หมานๆ มื้อนี้สิมีตำลาวเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชคครับ วันนี้ขอพรเป็นวันพระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ ให้อยู่ดีมีสุข อย่าขาดปลอดภัยมีชัยมีโชคมีลาภขอโชคขอลาภ สิมาขอโชคขอลาภ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภนำ คุณปู่คุณย่าคุณตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ฮะพี่น้อง จุดธูปเสี่ยงทายครับพี่น้อง จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ โอ้ ขึ้นใหญ่ก็ได้ คิดจั่งใด สาธุสาธุ ท้องฟ้า ของเทวดาฟ้าดินเด้อ มาของเสขอโชค สาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พุทธพระธรรมพระสงฆ์พระมหากษัตริย์ทุกองค์องค์พระจันทร์ที่ล่วงลับไปแล้ว องค์เทวดาฟ้าดินทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล ลูกข้าพเจ้ามาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภ วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะมัน ขอโชคขอลาภตำลาวตำไทยเด้อ สาธุ ให้ได้โชคได้ลาภนะเด้อ เอ้า ลูกพ่อเด้อ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ โชคได้ลาภพี่น้อง เห็นบ่ 202 เด้อ สาธุ สาธุเด้อ คุณบิดรมารดา คุณป้าคุณยาย คุณตา องค์เทวดาฟ้าดิน ช่องน้อยๆ นะครับ ช่องน้อยๆ ช่องน้อยๆ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชค เอาไว้เปรียบเทียบกับช่องใหญ่เขาเจ้านะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เป็นแนวทาง ช่องน้อยๆ ครับ แนวทางการเสี่ยงโชคครับ เจ้าตำลาวตำไทยก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ น้ำหูน้ำตา คุณตายาย คุณบิดรมารดา คุณตาคุณยาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์เทพเทวาทั้งหลาย หลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ปัจจุบันล่วงลับ ดลบันดาลได้เถอะ ให้โชคมีชัย ให้มีโชคมีลาภ จะเป็นตำลาววันนี้หรือจะเอาไปรัฐบาลได้นะ สามตัวท้ายวันที่ 1 นะ อยู่ใส่เงียบใส่ได้เด้อ สาธุเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภ สาธุเด้อ สาธุ สาธุ เห็นบ่พี่น้อง 202 ครับ โอ้ ซื้อง่าย เดี๋ยวไปลองเบิ่งนะครับเนาะ 202 นะพี่น้อง โชคๆ หมานๆ ร่ำรวย ปังๆ เด้อ สาธุ สาธุ ให้โชคให้ลาภในเถาะ สาธุ ตำลาวตำไทย